นายจ้างมีสิทธิ์ระงับเงินเดือนไหม โดยให้เหตุผลว่าขอตรวจสอบความทุจริตคำตอบคือระงับไม่ได้นะคะ แต่เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 116 ในเรื่องของการสั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิด ซึ่งจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พลอยอยากจะให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างเองเข้าใจนะคะพลอยสรุปให้ฟังแบ่งเป็น 3 ข้อสั้นๆ ใน LAWเคลียร์ 1 นาทีค่ะ ข้อแรกเลย ห้ามนายจ้างสั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิด ยกเว้นว่าจะมีการกำหนดไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ว่าเราจะมีการลงโทษโดยการสั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิดนะ ถ้าไม่ได้มีกำหนดไว้แบบนี้นายจ้างจะสั่งพักงานระหว่างสอบสวนความผิดไม่ได้นะคะ ฉะนั้นบริษัทไหนที่มีกำหนดไว้แบบนี้ ไปต่อที่ข้อ 2 กันเลย นั่นก็คือนายจ้างจะต้องมีการทำหนังสือชี้แจงลูกจ้างนะ ว่าจะมีการสั่งพักงาน โดยชี้แจงล่วงหน้า และจะต้องสั่งพักงานไม่เกิน 7 วัน และระหว่างพักงานจะต้องจ่ายค่าจ้างให้ 50% ด้วยนะ เช่น ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง 500 บาทต่อวัน ระหว่างที่พักงานจะต้องจ่ายให้ 250 บาท และข้อ 3 สุดท้าย พรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 117 หลังจากที่มีการพักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว ลูกจ้างไม่ได้ทำความผิด ค่าจ้างที่เหลืออีก 50% จะต้องจ่ายคืนให้ พร้อมกับดอกเบี้ยอีก 15% ต่อปีด้วยค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ